สวัสดีค่ะทุกคน อิมเอ็มนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมเจอร์รังสิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยรถเมล์นะคะ รถเมล์สายอะไรหรอ ห้าห้าห้า ฮะ อะไรนะ ได้ยินไหมพี่หรอค่ะ ห้าห้าห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วนะคะ ต่อไปเราเลือกที่จะเดินเข้าไปหรือว่านั่งพี่วินเข้าไปในมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีการเดินทางมามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทั้งง่ายและก็สะดวกเลยใช่ไหมคะ วันนี้อิมเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ